วันนี้เราจะมารีวิวที่พักที่ภูเก็ตให้ดูกันค่ะ ที่พักที่นี่ชื่อว่าดินสอนะคะ อยู่ไม่ไกลจากหาดป่าตองเท่าไหร่ ความพิเศษของที่นี่ที่เด็กชอบมากก็คือมีรถรางมารับด้วย ใช้เวลารอรถรางประมาณ 5 นาทีก็มาแล้วค่ะ ตอนแรกตุ๊กขึ้นไปก็แอบกลัวนะคะ เพราะว่าที่พักอยู่สูงอยู่เหมือนกัน แต่ว่ารถรางเคลื่อนช้ามากๆ ก็เลยโอเคค่ะ บรรยากาศของที่นี่แวดล้อมไปด้วยป่าหมดเลย ที่พักที่เราจองเป็นแบบพูลวิลล่านะคะ ตกคืนละ 7,000 กว่าบาท อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ มีอ่างแช่น้ำให้ด้วย เปิดประตูไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัว เห็นวิวด้วยค่ะ ถึงที่พักจะไม่ได้ติดหาดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไกลหาดมาก แต่ดูท่าแล้วเด็กๆน่าจะชอบอยู่ห้องแล้วก็เล่นน้ำกันมากกว่า อากาศวันนี้ไม่ได้เย็นมากนะคะ ก็ปล่อยให้เด็กๆเล่นน้ำกันไปก่อน ส่วนตุ๊กก็ขึ้นมาชั้น 2 มาอ่านหนังสือค่ะ อันนี้เป็นวิวจากด้านบนนะคะ ย้ายที่อ่านหนังสือมาในห้องนอนแทน ถือเป็นการมาภูเก็ตที่ชิลๆนะคะ ไม่ได้เร่งรีบอะไร ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วก็เลย plan จะสั่งอาหารมากินในห้องพักกัน วิวตอนเย็นของที่นี่สวยมากเลยค่ะ ใครมาภูเก็ตก็ลองแวะมาที่นี่ได้นะคะ